สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคำพันธุ์ ตุลากันคลิปนี้มาดูน้องแมวกินข้าวค่ะนี่ค่ะ อร่อยเลิศรสเลยใช่ไหมลูก ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ข้าวสวยร้อนๆคลุกกับปลาทูค่ะ อร่อยไหมคะ ท่าทางจะอร่อยค่ะ เงียบเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะ มากินเลยลูกมากินเลยค่ะ มากินเร็ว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  พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ